Allied troops
Artillery barrage ready.
เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยครับ โอเค อ่า หลังจากที่เมื่อ part ที่แล้วนะครับนะเล่นๆอยู่แล้ว blue screen นั้นเข้าทำร้ายเราแล้วครับนะคุณผู้ชม ผมได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะหายสนิทหรือเปล่าครับ ต้องมาลองดูกันครับนะ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนครับ มาตรงกระบอกปืนที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมดีกว่าครับนะ เป็นปืนที่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยยกย่องให้มันเป็นปืนแบบว่าขั้น โอ พี หรือ meta กันเลยทีเดียวครับนะ นั่นก็คือปืน Assault Rifle M เจ็ด นั่นเองครับคุณผู้ชมนะ โอ้โห สีแดงแรงฤทธิ์ซะด้วยครับไปะเราไปดูกันว่าองค์ประกอบปืนนี้มันมีอะไรบ้างครับทำไมเขาถึงได้อวยกันนักกันหนาครับ let's go โอเค ส่วนประกอบของปืนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชมนะ เน้น control เป็นหลักครับ แล้วมันค่อนข้างที่จะสมดุลและ balance พอสมควรเลยนะครับนะ ระหว่าง control กับ stability นะครับผมนะคุณผู้ชม ส่วนทางด้าน calibrate ครับ ตัวปืนเนี่ยตอนแรกที่เราได้มาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจะดีดโคตรๆนะครับนะ เราต้องมา calibrate ซ้ำนะครับนะ มันถึงจะนิ่งได้ครับคุณผู้ชม พิมพ์กันเข้าไปเลยครับ EGZ นะคุณผู้ชม ผม save ไว้ให้ครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปลองใช้ดูครับ ต้องบอกว่ามันก็ไม่น่าเกลียดครับ แล้วมันก็แรงซะด้วยครับคุณผู้ชมนะ โอเค โค้ดปืนก็ประมาณนี้เลยครับ เป็นไง สวยงามไหมคุณผู้ชม โอ้โห ดูกระสุนดิ อย่างยาวและอย่างใหญ่ครับ โอ้โห แหลมเฟี้ยว สีที่แบบว่าฉูดฉาดมาก ใส่เข้าไปครับ ดูครับคุณผู้ชม เนี่ยแหละ มันถึงได้ โอ พี ไง มันนิ่งนะ มันแรงไง ดูดิครับ เออ ทำไปเล่นไป เอาว่ะ ยิงอีกทีตายวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักกลางลำตัวนี่สี่นัดครับคุณผู้ชม เอาว่ะ ได้อยู่นะ ทำไปเล่นไป อาจจะตอนขึ้น scope เนี่ยจะช้าหน่อยครับ แต่ถ้าเราวิ่งแล้วขึ้น scope จะไวมากครับนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปสนามจริงกันดีกว่าว่ามันจะทำให้ผมนั้น kill ได้เยอะกว่าปืนกระบอกที่แล้วหรือเปล่า Let's go เลย โอเค คุณผู้ชม ด่านอุโมงค์ครับ น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะกับปืนนี้มาก เพราะว่าจังหวะจุดระยะประชิดตัวเนี่ย มันมีเยอะเหลือเกินครับ ด่านนี้ไปลุยเลย ขออย่างเดียวอย่าตายเป็นคนแรกก็พอครับ
And eliminate the enemy presence.
เอาวะ อย่างที่บอกครับ ขึ้น scope เฉยๆเนี่ยมันจะช้าคุณผู้ชม แต่ถ้าเราวิ่งยกปืนเนี่ย แล้วกด scope ขึ้นเนี่ยปุ๊บ ไวมากเห็นปะชิบหายระเบิดมัวแต่พูด เอาวะ จังหวะนี้ ได้อยู่ โผล่มาดิ โผล่มาดิครับ โผล่มาดิครับไปก่อนหนึ่งศพแบบงามๆ เอาว่ะโอ้โหแล้วเป้าสีฟ้าซะด้วยมองชัดแจ๋วแจ๋วแด๋วเลย แจ๋วแด๋วเลยโอ้โห โคตรสุดว่ะ เป็นการคิวที่รวดเร็วครับตั้งแต่เล่นปืนมา วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนพ่อหนุ่มวิ่งไปไหน เอาว่ะ จริงๆผมก็อยากจะใส่กระสุนเยอะกว่านี้นะคุณผู้ชมแต่ stat มันลดไงมันจะทำให้ประสิทธิภาพมันด้อยครับ และเราก็ไม่ค่อยจะเก่งซะด้วย เอาวะ เอ็นก่อนเอ็นก่อน ใครอย่ามายิงหัวก็พออุ้ยเฮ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 ้ย นั่นไงเหมือนจะเห็น เอาวะเดี๋ยว โอ้โหเอาดิครับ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 สองศพในคราเดียว ไม่ทันแล้วแบบนี้ไม่ไหวระเบิดแผนที่เข้าไป เอาดิครับ เขาสร้างมาเพื่อให้เราแหกกฎ เอาว่ะมองไม่ค่อยจะชัดต้องพังแบบนี้แหละคุณผู้ชม พังเข้าไปเอออย่างนั้น เอาว่ะนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายบึ้มไปดิครับ โผล่มาเลยพ่อหนุ่มอย่างนั้น โหยโคตรสุดว่ะ นี่แน่ โอ้โหไม่โดนเลยเดี๋ยวกระสุนก่อนกระสุนหมด ไม่มีใครโยนกระสุนเลยแถวนี้
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
วิ่งกลับวิ่งกลับเสียเวลาหน่อยแต่ก็ได้อยู่ครับปลอดภัย โอเคใส่กระสุนให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นบาซูก้า ปืนคู่ทางของเราโอ้โห ตูมโดนสักตัวเหรอวะ โดนปะ โดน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 แต่ไม่ตาย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบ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  ระเบิดไฟไปดิครับรออะไร มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิครับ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 หืม รอดบุดบิดรอดบุดบิดเนี่ยเราอะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอาวะ เฮ้ยอะไรครับอะไรกันครับอะไรกันครับอะไรกันครับ โหแทบตายคุณผู้ชมอย่างสุดนะครับผม โคตรนิ่งและโคตรแรงอีกแล้ว แฟดแฟดแบบว่าแสบตามาก โอเค โผล่มาอีก โผล่มาอีกที บาซูก้าทันทีดีกว่ามั้งคุณผู้ชม <laughs> ผมชอบมากอูรูลูเนี่ยอุปกรณ์แกดุดันทุกเม็ดครับบอกเลย โผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิครับโอ้โห เอาดิ อยู่ไหนเอ่ย ไม่แลกอยู่แล้วครับจุดแรกผมไม่แลกอยู่แล้วครับเสียเปรียบ เอาว่ะไม่โดนใครเลยเหมือนรู้ เหมือนรู้นะครับเหมือนรู้นะครับ โอ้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  อยู่กันเยอะใช่ไหมมุมนั้นน่ะจัดให้ครับผม พุ่งเข้าไป โดนอีกไหมโดนอีกโอ้โหสุดจัดเขาเรียกว่าคิวต่อเนื่องเขาเรียกว่าคิวต่อเนื่องโอ้โห เอาว่ะ มาดิครับ โหรู้สึกว่า part ไหนที่เล่นปืนที่มีสีแดงนี่จะ kill ได้เยอะเหลือเกินครับ เอาดิครับมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิยืนนิ่งๆให้ยิงก็ยิงไม่โดนเองช่วยไม่ได้ โอเคไปเก็บกระสุนเหมือนเดิมเดี๋ยวนะโอ้โหที่หนึ่งครับ ก็สุดอะบอกเลยไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เอาว่ะ ปายัดป่องเข้าไป มาดิมาดิ หมอบก่อนหมอบก่อน ฆ่าอย่างเยอะแต่ยังไม่ได้คิวเลยโอ้โหไม่ใช่สิฆ่าอย่างเยอะแต่ยังไม่ได้ยึดเลยเออมัวไปหมดครับลิ้นพัน โอเค ผมจะตายนี่หว่าลืมดูพลังเลยหน้าจอนี่แดงแป๊ดเลยครับ อุ้ยพึ่งพึ่งพึ่ง โอ้โห มันมันพึ่งหรือแมลงปอคุณผู้ชม น่าจะเป็นแมลงปอนะ มีอีกไหม มีไหมคิวอีกไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพังกำแพงทางนั้นก่อนคุณผู้ชม มีคนวิ่งมาปะ พังกำแพงก่อนเดี๋ยวเพื่อนเขาลำบากไม่ได้เลย ไม่มีใครเปิดวิ ไม่มีใครเปิดแมปให้เลยอะ โผล่มาดิ
Allied troops engaging at objective
โผล่มาดิครับโผล่มาดิครับ โดนนะครับนั่นน่ะ อุ้ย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  ต้องเปลี่ยนมุมแล้วเหมือนมันจะรู้ เหมือนมันจะรู้ เปลี่ยนมุมอุ้ยโอ้โหมันตาม <laughs> โอ้โหไอหมอ โอเคหมอฟังเรามีไหมอะ โอ้โหอยู่ตั้งนู่นน่ะ มาเหอะเพื่อนมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยเร็วๆโอ้โหใจร้ายจัดจัดยิงอย่างเดียวแต่ไม่มีคนยึดเลยว่ะ เราก็อยากจะเข้าไปยึดนะแต่แบบ มันก็เสียวตายบ่อยเหลือเกินโอ้โหเข้าหัว เอาดิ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 เอาซิเอาซิ นี่แน่ ระเบิดไฟเข้าไประเบิดไฟเข้าไป ออกมาดิครับ ออกมาดิครับออกมาดิครับเรียบร้อย
On objective Alpha.
โอ้โหโอ้โหคิวยับยับคิวยับยับเลยว่ะ เหมือนจะอยู่กันเยอะใช่ไหมนี่แน่ นี่แน่ลงกลางพื้นเลยต้องโดนสักตัวแล้ววะ ต้องโดนสักตัวแล้ววะ โอ้โหแม็กสุดท้าย แม็กสุดท้ายพอดีเมื่อกี้ เรียบร้อยดิครับ มาดิครับผมโอ้โห อุ้ยสะใจว่ะปืนนี้ โคตรสะใจสะใจจัดจัด หมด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 เกือบตายเกือบตายเกือบตาย นี่แน่ ไม่ตายเหรอวะ มันโดนพื้นก่อนใช่ป่ะเมื่อกี้ มาดิวะ โผล่มา โผล่มาดิโผล่มาดิ โอ้โหโหโหเอาใหญ่เลยนะเอาใหญ่เลยนะไม่ยิงนี่เอาใหญ่เลยนะ
Allied launching an assault on objective Alpha.
โอเคกระสุนหมดอีกแล้ว เฮ้ยไม่มีหมอมาโยนกระสุนให้เลยวะเนี่ยเออแปลกว่ะ โอเค นี่ผมว่าเราต้องเข้าแล้วล่ะคุณผู้ชม ไม่ได้ยึดสักทีเนี่ย โยนไป เอาวะบุก เลย
Our strength is high. Break enemy lines with full force.
บุกเลยบุกเลยครับผมบุกเลยครับผม โอ้โหเวทไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ แอะแอะรอก่อนนะเพื่อน รอก่อนนะอุ้ยอุ้ยโดนอะไรโอ้โห เข้าไม่ถึงเสาธงว่ะ โอ้โหมันต้องแบบ วิ่งคิววิ่งคิวเลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้า โหไปไปไหนกันหมดวะ ไปไหนกันหมดครับผมไปไหนกันหมดครับผมมาดิโผล่มาดิ
Allied troops engaging at objective Alpha.
อยู่ไหนวะ โอ้โหเดี๋ยวนะ รอจังหวะก่อนคุณผู้ชมอยากจะเข้าไปยึดแล้วตอนนี้ วิ่งเข้าไป ไปลุย เอาว่ะบุกเลยบุกเลย ลุยครับผม ปุ๊บ ใช่ป่ะไม่ใช่นี่ว่ะ
Halfway through the battle.
โอเคยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้วระเบิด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  เฮ้ยโอ้โห เนี่ยเข้ามาบุกแล้วเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ตายอย่างทีครับ โอ้โห มุมเดิมมุมเดิมครับมุมเดิมผมบอกเลยว่ามุมเดิมโอ้โห triple kill โคตรสุด
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
มีไหมมีไหม มีไหม วิ่งวิ่งและคิววิ่งและคิวโอ้โหเดี๋ยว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 ใครวะใครวะ แทบตายไอ้บ้า แทบตายเลย
Heavy losses, but we must push forward.
โผล่มานะโผล่มานะให้ใส่แม็กก่อน ให้ใส่แม็กก่อนอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้น นี่แน่ ยัดป่องเข้าไป โดนมั้งวะน่ะ หรือว่าตายไปแล้ววะโอ้ยจะไม่ตายเหรอ
Allied troops launching an assault on objective Alpha.
ลุยครับ
Come to support.
ไม่มีเลย โอเค วิ่งครับวิ่ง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  อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า โอ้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  โอ้โหยึดไม่ได้เลยอะ โอ้โหอยู่กันเยอะเราอยู่กันเยอะเราโอ้โห จริงๆน่าปาระเบิดก่อนนะจังหวะเมื่อกี้ผมว่าคงได้หลายศพครับ คิดไม่ถึงอ่ะมันอยู่กันเยอะนะโอ้โหกองทัพหมอนะวันนั้นเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยเราจะยึดไม่ได้จริงเหรอ เราจะยึดไม่ได้จริงเหรอเนี่ยปาระเบิดเข้าไป เอาดิเอาดิเอาดิ โอเค ไม่มีใครไม่มีใครก็สาดไม่มีใครก็สาดดิครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยโดน โอ้โหเฮ้ยยึดไม่ได้จริงว่ะ จะแพ้เอาเนี่ย เฮ้ยจะแพ้เหรอ ไม่เอานะ
Allied troops launching an assault on objective Alpha. Come to support.
เดี๋ยวอย่าเพิ่งแพ้วิ่งไปก่อนบาซูก้า นี่แน่ เอาว่ะ
Fail to break through enemy defense.
โอ้โหแพ้ว่ะ
Fall back.
โอเคครับคุณผู้ชมเป็นไงครับได้อยู่ไหมนะอ่าสำหรับคนที่เล่น เอ็ม เจ็ด เนี่ยผมว่าเขาน่าจะสนุกเหมือนผมนะมันนิ่งและมันก็ยิงแรงด้วยครับนะมันค่อนข้างที่จะ balance เลยครับนะสำหรับ stat ของปืนนี้ครับ เออแล้วก็มี skin สวยๆเยอะเลยครับนะแต่ผมว่าสีแดงเนี่ย skin ฟรีเนี่ยดุดันที่สุดและโดดเด่นเรียบง่ายดีครับเออเอาว่ะโอเค part นี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่เกิด blue screen นะครับนะ เดี๋ยวต้องลองดูอีกสักคลิปสองคลิปครับถ้าเล่นประมาณ สองสาม ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่มี blue screen ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าผมแก้ถูกทางแล้วผมจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมที่เอ่อคอม restart เองหรือ blue screen นะครับนะว่าผมทำยังไงนะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ